สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมก็วันนี้จะพามาตามแนวทางเนาะแนวทางความฝันนะครับผมฝันแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะฝันดีนะครับผมตั้งแต่ต่องวดเนาะ ครับผมก็สวัสดีทางช่องนิวพารวยนะครับผมนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยเนาะใช่ไหมสามช่อง
ค่ะ
ครับแล้วก็มีแฟนเพจนิวพารวยแฟนเพจน้องสาวน้องหลาพารวยแฟนเพจใช่ไหม
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาตามแนวทางความฝันของแอดมินนะครับผม ก็ย้ายที่นอนใหม่ภูมิใหม่ค่อนข้างที่จะฝันดีนะครับผม FC ก็เอาความฝันแต่ต่องวดเลยเนาะ
ค่ะ
ต่องวดนี่ ฝันว่าได้เอาทองมาฝังที่บ้านนะครับผมฝันว่ามีตำรวจมาจับนะครับผมเป็นตำรวจสายลับนะครับผม ทีนี้แฟนก็เลยบอกให้เอา ทองเนี่ยไปฝังไว้ที่หลังบ้าน เพราะกลัวตำรวจจะมาจับนะครับผมแอดมินนี่ก็รีบ เอาทองไปฝังไว้ที่หลังบ้านเนาะ บ้านเลขที่8หมู่7นะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นน่ะแอดมินยังไม่ได้ปล่อยบ้านเลขที่8หมู่7 87นี้แอดมินยังไม่ได้ปล่อยนะครับผม ปล่อยไปแค่เลขอายุของตัวเอง2627นะครับผมก็2627นี้มันตรงกับความฝันที่ฝันเห็นปู่พญานาคเจ็ดเศียรด้วยตอนต่องวดครับผมก็เลย
ฝันว่าจังไหนค่ะฝันเห็นปู่พญานาค
ฝันเห็นปู่พญานาคเจ็ดเศียรในความฝันตัวเองไปยืนอยู่ตรง โขดหินนะครับผมคล้ายๆกับแม่น้ำเนาะแล้วทีนี้มีเสียงแทรกเข้ามาในหูบอกว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับในความฝันเนาะ เป็นพญานาคองค์สีเขียวกับองค์สีแดง ในความฝันพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ก็เลยตีเป็นอายุของตัวเองพญานาคก็ตี792 762ซึ่งมันก็ตรงกับอายุของตัวเอง2627ใช่ไหม แล้วฝันรอบต่อมาฝันว่า ตำรวจจับคล้ายๆกับฝันของงวดที่แล้ว ฝันว่าพ่อโดนตำรวจจับ พ่ออายุ59ย่าง60ฝันเขาว่าฝันว่าเห็นตำรวจจับแต่ตำรวจจับไม่ได้จะได้โชค เหมือนกันเลย มันฝันในเหมือนกันในลักษณะที่ว่าพ่อโดนตำรวจจับแต่ตัวเองไม่โดนจับนะ อันนี้ก็ฝันว่าตำรวจจะมาจับแต่ตำรวจก็จับไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาทองไปฝังไว้แล้ว ตำรวจจะมาจับเป็นสายลับคล้ายๆหน่วยสวัสดิ์สายลับ มาเต็มเลยทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านเป็นเงาเป็นเงาวุบวุบวุบมาเลย ครับ แล้วทีนี้ฝันล่าสุด โค้งสุดท้ายเลย ฝันว่าขี่รถซาเล้งคันนี้คันข้างหลังเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็คือว่าหลังวันที่ว่าย้ายมาอยู่นี่นอนที่บ้านนี้คืนแรกนะครับผม คือว่าตัวแอดมินนี่ไม่รู้นะว่ามันมีรถซาเล้งคันนี้อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่ามันมีรถซาเล้งอยู่ ทีนี้ฝันเกี่ยวกับรถซาเล้งฝันว่าขี่รถซาเล้งคันนี้ไปโกยทองนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าไปโกยที่ไหนแต่มันไม่ใช่หลังบ้านนะไม่ใช่หลังบ้านที่เราเอาทองไปฝังแต่ฝันว่าได้ไปโกยทอง ตื่นเช้ามามาดูรถซาเล้งทะเบียน878ตรงกับบ้านเลขที่นะครับผม ตรงเกี่ยวกันกับความฝัน รอบที่สองที่ฝันว่า เอาทองไปฝังไว้ เอาทองไปฝังบ้านเลขที่8 หมู่ 7ความฝัน ตรงกัน เท่ากับว่าตัวเนี้ยฝัน2คืนซ้อน
สองคืนซ้อนบ่ค่ะ
เนี่ยไม่แอดเนี่ยไม่เห็นทะเบียนรถนี่ใจขึ้นเลยนะ ว่ามันเลขมันตัวเดียวกันกับ บ้านเลขที่เนาะ ทะเบียนรถ878นะครับแอดมินตอนแรก แอดมินเนี่ยจะไม่ได้ปล่อย87นะครับผมตอนแรกไม่ชอบเนาะก็เลยเน้นไปเลย792เป็นอายุของตัวเอง นั่นแหละครับ ก็เลยว่า ไม่ปล่อยไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้ฝัน2คืนซ้อนตอนแรกจะไม่ปล่อยเขาอาจจะมาย้ำก็ได้เนาะทีนี้ย้ำชัดเจนเลยครับผมตอนแรกจะไม่ปล่อยบ้านเลขที่เนาะ
ค่ะ
ทีนี้มาเห็นทะเบียนรถ ต้องปล่อยเลยครับผมเห็นนี่ใจขึ้นเลยครับ878ตรงกันกับบ้านเลขที่8 หมู่ 7
ก็คือที่ปล่อยไปคือ792นี่กลับหัวเป็น62 67ได้บ่ค่ะ
ใช่ ตัดใช่ครับกลับหัว62 67เพราะมันตรงกับอายุ62 62 72ตรงกับอายุ ว่าตามอายุนี่ตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะมันออกแต่อายุพ่อตัวอายุผมนี่ยังไม่ได้ออกที่ฝันว่าตำรวจจับแต่ตำรวจจับไม่ได้นะครับผม ไม่แน่มันอาจจะตามออกงวดนี้เนาะ แล้วก็เลยมีเนี่ยเพิ่มเติมนะครับผมล่าสุดโค้งสุดท้ายเนาะ878นะครับผมเป็นทะเบียนรถ
คันแม่นตัดเลนก็สิมีแค่88กับ78เนาะค่ะสองหาง
ว่า ตอนแรกจะไม่ปล่อยนะครับผมทีนี้มาฝันเกี่ยวกับ ซาเล้งคันนี้ครับตอนแรกซาเล้งคันนี้มันคลุมผ้าไว้นะผมไม่รู้ว่าซาเล้งมันจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ตื่นเช้ามาก็เลยมาเจอเอ้า เหมือนรถในฝันที่ขี่ไปโกยทองเลย ก็เลยเปิดดูเห็นทะเบียนรถโอ้ใช่เลย878แต่ในความฝันเนี่ย ไม่มีทะเบียนรถนะครับผมแต่รถที่ผมขี่ซาเล้งอ่ะมันลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับผมห้างๆเป็นห้างๆนะครับผม ขี่ไปโกยทองทองมาเต็มซาเล้งเลยเนี่ย
เต็มซาเล้ง
มันขัดกับ ฝันรอบที่สองฝันรอบที่สองแฟนให้เอาทองไปฝัง ไว้หลังบ้าน
หลังบ้านเจ้าของนี่บ่ค่ะ
บ้านที่อยู่นี่นะครับผมบ้านเลขที่8 หมู่ 7นี่แหละครับ
อ๋อบ้านเลขที่8ตัวเดียว
8 หมู่ 7มันก็เลย78ก็เคยปล่อยอยู่นะ78 78มันก็ออกอยู่ช่วงนั้น
ค่ะปีที่แล้ว
แต่มันออกตามหลัง แต่งวดเนี้ยครับผมก็ฝันเกี่ยวกัน ลองดูครับเป็นแค่แนวทางเนาะเป็นแนวทางความฝันอยากแบ่งปัน FC นะครับผม
อันมักคู่ใดหลายกว่าหมู่ค่ะพี่นิว
มาคู่ไหนบอกก็ความฝันต่องวดเลยครับผม
ตัวใดค่ะ
792 762เนี่ยแหละครับ
792 762กับ87 88นี่ เป็นตัวรองไว้บ่ค่ะ
ครับ78 88แต่ เลขมันก็ไม่เยอะนะเลขมี2ตัวแต่87 88นี่ฝัน ตัวนี้ฝัน2คืนซ้อน ฝัน2รอบเอาง่ายๆ
ค่ะ
ก็คือรอบที่2กับรอบที่3ก็คือว่าฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ฝันเกี่ยวเลขตัวเนี้ย7887นี่นะครับผม
อืมสองคืนซ้อนเนาะ
ครับ แต่ ตัวแอดมินนี่ไม่เคยฝันในลักษณะนี้สักทีส่วนใหญ่จะฝันแต่รอบเดียวรอบเดียวก็ออกเป๊ะๆเลยนะเนาะ ที่ฝันรอบเดียวก็ออกเป๊ะๆเลยเมื่อก่อนนะ
ค่ะอันนี้เพิ่นย้านเราบ่เอาลงให้หรือเปล่า78เพิ่นเลยมาย้ำอีก
ใช่เพื่อนกลัวเราไม่ลงนะครับผม ตอนแรกผมจะไม่ปล่อยนะ78ตอนแรกที่ฝันเห็นว่าเอาทองมาฝังบ้านเลขที่8หมู่7นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ลงทีนี้มาฝันเกี่ยวอีกทะเบียนรถ878ไม่ลงไม่ได้แล้วเนาะเพราะมันฝันเกี่ยว2คืน
ค่ะสองคืนซ้อนเนาะ
ครับ
ค่ะขอเบิ่งตัวเลขหน่อยค่ะพี่นิว
นี่โค้งสุดท้ายนะครับผม
แต่ว่าสองตัวนี้มักตัวใดค่ะมักคู่ใดค่ะพี่นิว
ต่องวดนี่แหละครับผม62
อ๋อ62สำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะ เอียงมาทางนี้นิดนึง
62 72
ทางนี้ทางนี้
ให้ FC ตัดเลี่ยนเอาในตัวนี้นะครับผม 62 72
ค่ะ 72นำเนาะค่ะพี่นิว
ตัวนี้ก็ตัดเล่นเอานะครับผม
ค่ะ กับมีเพิ่มมาคือ878เนาะค่ะโค้งสุดท้ายเอียงทางนี้878ตัดออกก็สิมี88กับ78เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่นิวเนาะค่ะ
ครับผม
ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ